สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับนะครับ วันนี้เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นรถนะครับ ก็ในรุ่นของแคปนะครับ ตัวยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ก็รถนะครับจะเป็นรถในรุ่นของ อ่าสองประตูนะครับ ตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เป็นในรุ่นของ LDA นะครับผมตัวยกสูงนะครับ ซึ่งเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพามาดูว่าไอ้สองประตูตัวเริ่มต้นเกียร์เกียร์ธรรมดาตัวยกสูงเนี่ยนะครับสีเทาแลมโบที่แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ ในวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า นี่เลยครับผมตอนนี้นะครับนี่นี่ผมพามาดูนะครับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นในรุ่นของตัวเกรดตัว LDA ตัวยกสูงนะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของในรุ่นตัว LDA นะครับยกสูงนะครับ ก็ความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในรุ่นส่วนของตัวเขาเรียกว่าจะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ รถคันนี้นะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท แต่พอมาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ สีดำนะครับ ที่เพิ่มค่าสีนะครับ พวกนี้นะครับ ราคาจะเพิ่มมาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ซึ่งราคาจะเพิ่มเข้ามา เจ็ดพัน บาทนะครับ ผมในรุ่นของตัวยกสูงตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ วันนี้ว่า รถเจ้า LDA เกรดตัวยกสูง สอง ประตูตัวนี้นะครับอ่ามันจะมีลักษณะความสวยงามขนาดไหน อันนี้คือแต่งเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับ กระจังหน้าก็เหมือนกับในรุ่นของ สี่ ประตู สอง ประตู ตัวยกสูงกระจังหน้าตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ในส่วนของกรอบป้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบป้ายเลสนะครับ ก็จะเขียนว่าอ่าเป็นคิงยนต์นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเบอร์โทรเห็นไหมอ่าอันนี้จะเป็นกรอบป้ายเลสนะครับ แต่เวลาที่เราล้างรถก็ระวังนิดนึงนะครับ เรามาระวังเพราะว่าเลสตัวเนี้ยมันจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยด้านหลังมันคมมากนะครับ มากมาก ก็ระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนของด้านหน้า ในรุ่นของ เกรดตัว LDA นะครับสำหรับลูกค้าที่ถามผมมานะครับ บอกว่าไอ้รถในรุ่นเกรดตัว LDA กับตัว Z ถ้าดูด้านหน้า เราจะดูยังไงนะครับ ความแตกต่างนะครับ ก็จะดูตรงเนี่ยครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของตัว LDA ไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไฮโดรเจนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเกรดตัว Z ไฟตัดหมอกตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหลอด แอล อี ดี นะครับ ความสว่างก็จะแตกต่างกันนะครับลำแสงถ้าเป็นไฮโดรเจนลำแสงออกเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับลำแสงจะเป็นสีขาวใสนะครับ สว่างนะครับอ่า แล้วก็มาดูส่วนของล้อแม็กนะครับ ในรุ่นของเกรดตัวยกสูงนะครับ ถ้าเป็นล้อแม็กนะครับ LDA ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูหรือ สอง ประตูนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นลักษณะลายแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยลายแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นยางบิดโตนนะครับ ยางบิดโตนขอบนะครับ ขอบก็จะเป็นส่วนของขอบ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นก้าน แม็กก็จะเป็นสีบอลนะครับน็อตก็จะเป็นส่วนของหกรูนะครับหกรูก็จะ เขาเรียกว่าอะไรน็อตเนี่ยจะชุบโครเมียมมาจากโรงงานเลย มีปั๊มมีอะไรแบบนี้ให้ความสวยงามนะครับ ก้านก็จะเป็นการคล้ายๆใบพัดนะครับ ก็จะมีการดูแลทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็สวยงามการบิดๆนะครับ ลายยางก็แบบนี้ เงียบๆไม่มีดังใช้งานยาวๆนะครับ มีการรับประกันยางให้นะครับโอ้โหแบบนี้นะครับ ถ้าออกจากศูนย์แบบนี้เดิมๆเนี้ยเรามีการรับประกันส่วนของยางไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นอกเหนือจากการรับประกันของตัวรถก็ยังรับประกันส่วนของยาง แล้วก็รวมไปถึงการรับประกันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับอ่า นะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าฟิล์มก็จะเป็นขนาดส่วนของ สี่สิบ บานหน้า สี่สิบ นะครับ บานข้างก็จะเป็น หกสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการติดส่วนของคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยเลยนี่ ความสวยงามของคิ้วกันศาสตร์นะครับ ก็ให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงนะครับ ส่วนของมือเปิดตัวนี้จะเป็นสีชุบโครเมียมมาจากโรงงานนะครับ เราก็ใส่ตัวครอบมือเปิดอ่าโทษทีครับ ใส่ตัวจานรองมือเปิดกันรอยตัวนี้เข้าไปให้ ตัวนี้ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ให้มันดูกลมกลืนสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในรุ่นของตัวยกสูงแบบนี้นะครับ ก็จะมี บันไดนะครับบันไดเหยียบนะครับ ก็บางคนถามว่ามันจะลื่นไหมนะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกแข็งจริง แต่ขอบด้านข้างตัวเนี้ย เนี่ยครับเป็นพลาสติกนิ่ม เวลาที่เราใช้เท้าเหยียบปั๊บมันจะพลาสติกมันจะดูดเลยนะครับ ไม่ลื่นนะครับ อันนี้ก็จะมีตัดเป็นสีบรอนซ์รับมาด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ทำการใส่กระบะ liner เรียบร้อยนะครับ นี่กระบะ liner สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีหูยึดข้างละสามตัวนะครับ เห็นไหม อ่าไว้รัดของต่างๆนะครับ รวมไปถึงด้านหลัง อันนี้ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ เป็นหกสิบนะครับ แล้วก็เห็นเป็นขีดๆอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าหลายคนถามว่ามันคือขีดอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของระบบไล่ฝ้านะครับ เวลาที่เราขับหรือใช้งานไปนะครับ ฝ้าขึ้นที่กระจกเราก็สามารถกดนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันขึ้นหมอกขึ้นไอเป็นฝ้าหายไปนะครับ เวลาเราที่มองทางด้านวิสัยมันจะได้ดีขึ้นนะครับ ดูด้านบนก็จะเป็นส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้สวยงามและก็ชัดเจนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูล้อหลังนะครับ ส่วนของล้อหลังก็ขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กก็จะตัวเดียวกันนะครับ ขนาดยางเนี่ยจะเป็นสองห้าห้า ห้าสิบ เอ้ยโทษทีครับ ขนาดจะเป็นสองห้าห้า หกสิบห้านะครับหกสิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ จะเท่ากันทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เวลาเท่ากันทั้งสี่ล้อเนี่ยมันก็ดีมีประโยชน์ คือเวลาที่เราจะสลับยาง ทุกๆ หนึ่งหมื่น โลนะครับเวลาที่มาเข้าศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถสลับได้เลยนะครับจาก สี่ล้อเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้าคนไหนไปใส่แม็กล้อไม่เท่ากันเวลาสลับนะครับก็สลับได้แค่สองล้ออย่างเงี้ยครับอันนี้ก็มีมาพร้อมระบบช่วงล่างอะไรนะครับมาพร้อมกับยางอะไร ชัดเจนสวยงามนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ กันชนนะครับกันชนก็จะเป็นส่วนของอ่าเป็นขั้นบันไดนะครับลูกค้าหลายคนบอกโอ้ชอบกันชนตรงนี้มาก เพราะว่าเวลาที่เหยียบก็จะเหยียบตรงนี้ก้าวนี่แล้วก็ขึ้นด้านบนได้นะครับซึ่งเป็นตัวก่อนๆหน้านี้ ปีเก่าๆมันจะเป็นกันชนแบบ อันเดียวเลยนะครับซึ่งลูกค้าบอกว่าเวลาที่ก้าวขึ้นมันสูงขึ้นยากนะครับเห็นกันชนตรงนี้ชอบมากเลย ลูกค้าหลายคนบอกมีขายไหม <laughs> ผมไม่มีครับมันต้องติดรถอย่างเดียวเลยนะครับระบบไฟท้ายไฟเบรกมีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับรวมจนถึงตัวเปิด ท้ายตัวนี้ก็ชุบโครเมียมมาจากโรงงานนะครับจนถึงกล้องมองหลังนะครับอันนี้ก็ มีมาจากนี้เลยนะครับ ก็สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของตัวยกสูงสี่ประตูหรือแคปในรุ่นของ LDA สวยครับใช้งานนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ว่าอยากจะ เปลี่ยนจากลายล้อแม็กเปลี่ยนได้นะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับทางผมเซลล์ตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จัดการให้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นรถทุกชนิดที่เขา ชอบลูกค้าชอบแบบไหนก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเซลล์ตุ้ยก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องของเซลล์ตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ใน YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook ก็เซลล์ตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์คิโยนสาขาพิมายนะครับหรือว่าจะติดต่อผมทางเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์นะครับหรือว่าจะทักแชททักข้อความมาทุกช่องทางได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมทำการตอบให้นะครับถ้าใครไม่ตอบตอบช้ามันอาจจะไม่ขึ้นผมก็ขออภัยด้วยถ้ามันตอบช้าแล้วไม่ขึ้นหรือว่ามีอะไรขัดข้องก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่นะครับห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าหลายคนถามผมว่าทางเซลล์ตุ้ยรับตีเทิร์นรถเก่าไหมนะครับของผมก็รับตีเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นนะครับ ถ้าลูกค้ามีคันไหนที่ อยากจะได้ใหม่เอาอันเก่ามาเทิร์นมาแลกกันก็ได้นะครับอ่านะสำหรับวันนี้ก็อากาศเป็นเปลี่ยนร้อนๆหนาวๆนะครับก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ